How you do feel my event?
오늘 소감 좀 말씀해 주셨으 면
กามิน กามิน
합니다.
เอาเลย
마이크
ไม่ใช่อังกฤษนี่หว่า
카메라 앞에 보면서 말씀해 주셔도
아, 여러분 오늘 와주셔서 정 말 감사합니다.
อ่ะ
기자분들도 많고 이렇게 큰 행사에 참여하게 돼서 정말 기쁘고 이렇게 큰 행사에 참여할 수 있게 도와주신 찰리에게 가장 고, 감사합니다. <laughs>
ขอบคุณมากค่ะที่เชิญมาในวันนี้ แล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ เป็นงานใหญ่มากๆเลย แล้วก็ขอบคุณรู้สึกขอบคุณชาลีอยู่เสมอค่ะที่ชวนมาด้วย
อืมซึ่งงานวันนี้ก็คือมาออกงานใหญ่ขนาดนี้ร่วมกับคุณแน็กชาลีด้วยความรู้สึกเป็นไงบ้างคะอืม
카민 카메라 앞에
อืม
นะอ่ะถามไหนก็ได้
ไม่ไม่ ไม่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 
카메라 보고 한 번 더 말해요.
เออ
아니 아니 그냥 쭉 계속 보시면
ความ
아,
ถามเขาอีกครั้งได้เลย
อ่ะความความรู้สึกที่วันนี้ได้ออกงานคู่กับ
다시 말 소감을 다시 말씀해 주시
แน็ก
아, 아, 이렇게 큰 행사에 참여하게 돼서 정말 기쁘고요.
면
어, 저를 태국에 오게 해주신 찰리, 찰리에게 정말 진심으로 감사드리고, 어, 찰리 덕분에 이런 큰 행사를 할 수 있어서 정말 감사합니다. 찰리 팬분들, 찰리 정말 진심으로 감사합니다.
ก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานอีเวนต์ใหญ่แบบนี้เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณชาลีมากๆที่ช่วยให้ได้มาในงานครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนแฟนคลับทุกคนค่ะ
อืม
ฝึกภาษาไทยอะไรบ้างคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ดีใจ
กามินเออ
ฝึกภาษาไทยอะไรบ้างครับ
태국어 할 수 있는 말을 좀 소개해 주셨으면 합니다.
어, หิวมากมาก ฉันอยากกินไก่ อืมสนุกสนุกตลกตลกค่ะอ่าหิวจะตายอยู่แล้ว
ฉันอยากกินไก่ อันนี้ใครเป็นคนสอนนะครับ
ใครเป็นคนสอนคะ
누구 가르쳐 줬는지
Yeah, 어, 어, 팬분들과 <laughs> 찰리.
แฟนคลับกับชาลีเป็นคนสอนค่ะ
ครับแล้วก็เขาเขาเรียนรู้เองด้วยครับผมเพราะว่าเขาแบบรู้สึกแบบอยากขอบคุณคนไทยหลายๆคนแล้วก็เลยแบบพยายามที่จะแบบเรียนรู้ภาษาไทยแบบมากขึ้นจริงๆทุกวันเขาจะแบบพยายามพูดตลอดว่าให้คนใกล้ตัวเนี่ยสอนภาษาไทยเขาเยอะๆนะเพราะว่าตอนนี้เขาก็มาทำงานที่ไทยแล้วเขาก็อยากแบบทำให้มันเต็มที่แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะกามินอยากฟังอะไรจากแฟนคลับคะ
그리고 팬들한테 좋은 말씀 부탁드리겠습니다.
어, 항상 이렇게 어, 진짜 처음부터 끝까지 오랫동안 저를 지켜봐 주시고 제가 태국에서 일할 수 있게 먼저 미리 예언하시는 분들도 계셨었는데 정말 그게 이루어져서 저도 가, 저도 기쁘고 팬분들도 기뻐서 다 같이 기쁠 수 있어서 정말 좋아요. 그리고 태국에 어, 살고 싶을 정도로 정말 좋습니다.
ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ช่วยสนับสนุนมาตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วก็จริงๆเขามีเคยได้ยินคำทำนายว่าจะได้มาทำงานที่ไทยด้วย แล้วก็ดีใจมากๆที่มันเป็นจริงขึ้นมาค่ะ
เออ
ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
เออเชื่อเรื่องดวงด้วย โอเคขอบคุณครับ แต่ว่าเดี๋ยวสัมเพิ่มนะครับ
อ่ะก็สิบตอนเลย
อันไหนเป็นไงบ้างวันนี้ได้ออกงานคู่ความรู้สึก
ก่อนอื่นผม
ตื่นเต้นตื่นเต้นขนาดไหน
ยังย้ำเหมือนเดิมผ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 มขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะที่แบบเป็นเหมือนครอบครัวเราแล้วก็แบบไม่ว่ายังไงก็แบบยังยังมากันแบบเยอะมากผมดีใจมากๆนี่ขอบคุณทุกคนจริงๆพี่ๆทุกคนแล้วก็ อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าที่แบบทุกคนแบบน่ารักมากันตลอดเงี้ยก็แบบดีใจมากๆ
น่ารัก
แล้วก็ดีใจแทนเขามาก แล้วตัวผมก็ดีใจกว่าทุกคนมากๆ ตรงที่แบบว่าได้พาเขามาได้ได้ได้สุดท้ายเราได้มายืนด้วยกันตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นอะไรที่จริง
เออ
ๆ มันแทบจะเป็นเป็นเป็นความจริงแทบไม่ได้ แต่วันเนี้ยแบบเราทำกันมาจนถึงจุดเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ ขอบคุณนักข่าวขอบคุณเพื่อนๆที่แบบว่าคอยเป็นกำลังใจให้เราตั้งแต่วันแรกผมก็แบบดีใจมาก แล้วเขาก็
คิดไหมคะว่าแฟนคลับจะ
ดีใจมาก
ครับแต่
จะมาเยอะขนาดนี้
มาเยอะขนาด
ๆ ก็ดีใจครับเป็นสิ่งที่แบบผมผมคิดไว้อยู่แล้วทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็ดีใจมากที่แบบมันสำเร็จตรงที่แบบตัวเขาได้มาแล้วมีทุกคนต้อนรับก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นความน่ารักของเขาด้วยที่ที่แบบว่าทำให้ทุกคนยังอยู่กับเขาได้นาน ก็
เออ
ขอให้เขาแบบน่ารักแบบนี้ไปนานๆตลอดไปครับ
เขามีตื่นเต้นไหมครับแน็ก
ผมว่าเขาตื่นเต้นผมว่าตื่นเต้นไอ้วันวันนี้ที่เพื่อนๆอาจเห็นเขาเขานิ่งหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะตื่นเต้นนะครับบวกกับอากาศวันนี้คือร้อนไหม
เออ
ร้อนแบบสุดๆจริงๆนะฮะก็แต่ว่าก็ต้องขอบคุณงานนี้จริงๆที่แบบให้โอกาสเราสองคนได้มาผมดีใจมากๆครับ
เออ
เราก็ไม่แพ้กันใช่ไหมแน็กกับความตื่น
ดีใจมากๆ
เราก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน
เต้น
นี่เราเก็บทรงอยู่หรือเปล่า
ตื่นเต้น
เออ
โอ้โห ไม่เก็บแล้วครับผม <laughs> น่ารักน่ารักดีใจมากก็อยากให้ทุกคนแบบรักเขาให้ให้ให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากๆครับ
<laughs>
อืม
วันนี้ผมดูเก๊กไปหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> อยู่กับสาวอย่างเงี้ยแหละเออเออเออ
เออ เริ่มเลิศเลิศ
นิ่งไว้ก่อน
แต่ก็ศิลปินแทนเลย
นิ่งไว้ก่อน